จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบศาลากลางจังหวัดค่ะ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทำความสะอาดศาลากลางตามหลัก ห้าสปรับภูมิทัศน์พื้นที่ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดและพื้นที่ภายในสำนักงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ โดยกำหนดให้มีกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดศาลากลางในทุกวันพุธของสัปดาห์แรกของทุกเดือนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและปรับภูมิทัศน์ ให้มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นระเบียบสะอาดปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมเอ่อที่ดีนะคะจนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรของหน่วยงาน โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบการทำความสะอาดแต่ละโซนก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะคะเป็นผู้รับผิดชอบแบ่งเป็น ห้า โซนด้วยกันประกอบด้วยโซน A บริเวณด้านหน้าอาคารศาลากลางหลังใหม่ โซน B บริเวณด้านข้างศาลากลางฝั่งตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย โซน C บริเวณลานจอดรถหน้าลานพิธีอเนกประสงค์โซน D บริเวณหน้าอาคารศาลากลางหลังเก่าและลานจอดรถฝั่งทิศตะวันออกนะคะแล้วก็โซน E ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างศาลากลางฝั่งอาคารโอท็อปค่ะ